สวัสดีค่ะ เรามาฝึกเขียนพยัญชนะตัวจอจานกันค่ะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลด worksheet ได้ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ เราจะเริ่มที่จุดสีน้ำเงินนะคะ เขียนหัวกลม ลากเฉียงลงมาทางขวาเล็กน้อย ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากโค้งขึ้นไปที่จุดสีแดงค่ะ ลองอีกครั้งนะคะ เริ่มที่จุดสีน้ำเงิน เขียนหัวกลม ลากเฉียงลงมาเล็กน้อยทางขวา ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากโค้งขึ้นไปที่จุดสีแดงค่ะ เด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมาหรือดินสอสีก็ได้นะคะ เราจะมาเริ่มเขียนไปพร้อมๆกัน เริ่มที่จุดสีน้ำเงินค่ะ เขียนหัวกลม ลากเฉียงลงมาทางขวาเล็กน้อย ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากโค้งขึ้นไปที่จุดสีแดงค่ะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะ ว่ามีคำไหนบ้างที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวจอจาน เริ่มที่รูปแรกค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย จระเข้ และรูปที่สองล่ะคะ รูปนี้คืออะไร แจกัน เรามาเขียนไปพร้อมๆกันค่ะ จำกันได้ไหมคะคำว่าอะไร จระเข้ คำว่าอะไรคะจำกันได้ไหม แจกัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตัวต่อไปค่ะ
Well, thank you so much for watching and supporting our channel. Make sure to subscribe for more fun videos. Bye!